มีใครในประเทศไทยกล้าไปยืนยันหรอก <laughs> และยิ่งคนที่มีอำนาจทำมาบอกว่าไม่ทำเนี่ยก็เห็นทำทุกครั้งผมก็อยู่ในห้อง
ครับ
ใช่ไหมเพราะครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมดูปฏิวัติสดไม่ต้องดูทางทีวี
เขา อ๋อครับ
ที่เหลือเอาไงงั้นผมขอกลับบ้าน
อ่า
เออพลเอกประยุทธ์บอกกลับไม่ได้
โอ้โห
ในมุมมอง สังคมกติกาหรือว่าการเมืองแบบนี้โอกาสเกิดรัฐประหารยังมีอีกไหม
มีไหม
คือผมว่าไม่ไม่มีใครในประเทศไทยกล้าไปยืนยันหรอก
เอาไม่กล้า
นะครับ
ไม่เชื่อในระบบประชาธิปไตยเลยฮะ
คือไม่ใช่ไม่ใช่ครับหมายความว่าเราไม่ได้พูดถึงว่าอยากหรือไม่อยาก
อ่าอ่าประเมิน
เราพูดว่าเกิดหรือไม่เกิด
ประเมิน
อ่า
อ่านะครับและยิ่งคนที่มีอำนาจทำมาบอกว่าไม่ทำเนี่ยก็เห็นทำทุกครั้ง
ประเมิน
<laughs> เพราะฉะนั้นมันมันถึงบอกว่ามันไม่มีใครพูดได้
ครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะย้ำก็คือว่าอยากให้สังคมทบทวนอดีตแล้วทบทวนให้ครบ
อืม
อืม
หนึ่งก็คือ เราก็เห็นชัดแล้วว่า รัฐประหารแต่ละครั้ง
อืม
ในที่สุด อย่างเก่งที่สุดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าว่ามันวุ่นวายอยู่แล้วจบ
อ่า
แต่สุดท้ายแก้ปัญหาให้กับประเทศระยะยาวไม่ได้
ครับสร้าง
แถมยังทิ้งบาดแผลมรดกในรูปของกฎกติกาที่เป็นรัฐธรรมนูญ
อ่า ปัจจุบันนี่แหละ
และ ปัจจุบันยาวมาถึงวันนี้ในแปดปีจะเก้าปีอยู่แล้วถูกไหมครับ
อ่า ครับ ครับ
ดังนั้นนี่เป็นบทเรียนที่ผมถึงบอกว่าผมหวังว่าวันนี้ทุกคนเห็นตรงกันว่าอย่าไปนอกระบบ
อืม อืม
อืม
แต่สองที่ต้องคิดด้วย ก็คือว่า ถ้าเราไม่หลอกกัน อย่างปฏิวัติสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ครับ
อารมณ์ที่ผมจับได้วันที่เกิดการปฏิวัติเนี่ย
มีดอกไม้
คือความ ไม่ไม่ถึงกับมีดอกไม้
อืม
เอาเป็นว่าโล่งใจ
อ๋อ
อ๋อ
เออมันจบสักที
มันก็ผ่าทางตันฝีแตกไง
ถูกต้อง
บีส
อ่า
คำถามก็คือว่าถ้าไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้น
อืม
คนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคือนักการเมืองอ่ะ
นักการเมือง
คุณก็ต้องรีบหาทางออกที่มันจะทำให้สังคมเดินได้
ย้ายตัน
อย่าไปเกิดให้มันเกิดตันขึ้น
เช่นทางออกอะไรบ้าง
เอาผมยกตัวอย่างว่าสองครั้งที่ผ่านมานะครับเอาครั้งครั้งครั้งสุดท้าย
เอาครั้งสุดท้ายก่อน
ห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ด
อ่า
ครั้งสุดท้ายซึ่งผมก็สนใจมากเพราะเมื่อเมื่อเร็วๆนี้คุณจตุพรก็มาบอกว่าอ้าวทำไปทำมาคนถูกปฏิวัติเอี่ยวด้วยหรือเปล่ากับการปฏิวัตินะอันนี้ก็ไปถามคุณจตุพรเองนะครับคือประเด็นก็คือผมก็อยู่ในห้อง
อ่า ครับ
อ่า
ใช่ไหมเพราะครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมดูปฏิวัติสดไม่ต้องดูทางทีวี
เขา อ๋อ
เพราะว่า
คือเขาเชิญไปหมดเลย
เขาเชิญไปหมดเลยเขาประกาศกฎอัยการศึกเชิญไป
อ๋อ อ่า
แล้วก็ความพยายามของผมที่ผมพูดได้เลยวันนั้นมีคุณชัยเกษมมีคุณชัชชาติมีใครต่อใคร
เอ๊ะแล้วเขาเขาก็เชิญคุณอภิสิทธิ์ถามนิดนึงเกี่ยวอะไรตอนนั้น
ก็
รัฐบาลก็ไม่ได้เป็น
คืออย่างนี้เขาเขาเขาบอกว่าเขาจะเชิญ
ความขัดแย้งต่างๆ
ทุกฝ่ายคือรัฐบาล
ความขัดแย้ง
อ่า
พรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์กกตสว
ครับ
ครับ
อืม
นปช แล้วก็กปปส
อันนี้เชิญไปกองกองประชุมกองทัพบก
ถูกต้องครับก็วันแรกก็ตกลงอะไรกันไม่ได้เชิญไปวันที่สอง
ครับ อ่า
วันที่สองก็รู้แล้วล่ะ
อ่า
เพราะว่ายึดโทรศัพท์ตั้งแต่ก่อนเข้า
เริ่มรู้แล้วเหรอ
อันนี้สัญญาณแรกยึด
อ่าสัญญาณที่สองคือผมก็แกล้ง
อ่า
เจ็ดฝ่ายคุยกันอยู่ผมบอกเอางี้ดีกว่าฝ่ายผมไม่มีปัญหา
ครับ
ที่เหลือเอาไงงั้นผมขอกลับบ้าน
อ่า
เออพลเอกประยุทธ์บอกกลับไม่ได้
โอ้โห
ผมก็รู้แล้ว
รู้แล้ว
ผมผมก็รู้แล้วล่ะว่าผมไม่ได้กลับเลยวันนี้นะ
คุณไม่ต้องกลับเอาเสื้อผ้ามา
นะ เสื้อผ้าไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
คือคือประเด็นก็คือว่า
ครับ
มันมีความพยายามหาคำตอบกัน
ครับ
และวันนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมพยายามเสนอก็บอกว่า หลายประเทศเนี่ยนะครับเวลาที่เขาเป็นประเทศประชาธิปไตยนะแม้แต่ในยุโรป
อ่า
เวลามันเกิดทางตันมันเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจอะไรกันเนี่ย
ครับ
พรรคการเมืองเนี่ยจะมาตกลงกันว่า มีอะไรชั่วคราว
อืม
ที่ทุกฝ่ายยอมรับกันได้และปูทางกลับไปสู่การเลือกตั้งได้ไหม
อืม
อืมคืน
นะครับซึ่ง
เขาตกลงกัน
อำนาจกลับไป
อ่าซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยทุกฝ่ายต้องยินยอม
ครับ
ไอ้ฝ่ายที่มีอำนาจที่ยินยอมได้ก็คือสามารถทำได้ด้วยการลาออกในขณะนั้น
อืม
ใช่ไหมครับแต่เขายืนยันว่าเขาไม่ออก
ไม่ออก
ใช่ไหมครับก็สุดท้ายเนี่ยพลเอกประยุทธ์ท่านก็ถามย้ำไง
อ่า
อ่า
ตกลงไงกกตไม่ไม่ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมไม่ออกใช่ไหมอะไรงั้นผมยึดอำนาจ
เออจบตรงนั้น
ใช่ไหมครับ
เออ
ผมก็บอกว่าทุกวันนี้ที่ สื่อแล้วพวกคุณพยายามจะบอกว่าโอ๊ยมันกำลังจะไปหรือเปล่า คือถ้าเห็นว่ามันกำลังจะไปคุณก็อย่าไปสิ
แล้วตัว
ทางนั้นอ่ะ
อืม
ตัวแปรอะไรถึงวันนี้ถ้าดูสัญญาณตัวแปรที่จะไปอะไรบ้าง
อ้าว ผมอ่าผมพูดนะไม่ได้มี
ครับ
อคติอะไรนะเอาเอาเอารายละเอียดทั้งหมดออกก่อนนะ
อ่าฮะ ตัวแปรตัวแปร
ครับ
ผมพูดง่ายๆว่าพอเกิดคลิปเสียง
อ่า
นายกเนี่ยนะครับ
ครับ
สมมุติว่าวันแรกหรือวันถัดมาเลยนะ
ครับ
นายกท่านจะยืนยันว่าเป็นเพราะว่าเป็นเทคนิคการอะไรแ
อืม
อ่า
ต่เนื่องจากเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นแล้วเนี่ยขอลาออก
อ่า
อ่า
แสดง
นะครับ